สมมุตินะคะถ้าเราเก็บเงินได้เดือนละ 10,000 บาท ถ้าเราอยากจะมี 10 ล้านนะคะต้องใช้เวลาทั้งหมด 83 ปีค่ะ กว่าเงินหมื่นจะกลายเป็นเงิน 10 ล้าน ใช้เวลานานมากค่ะ นั่นเป็นเหตุผลนะคะว่าทำไมเราจึงจำเป็นต้องให้เงินทำงานหรือว่าต้องลงทุนไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ มีอยู่หนึ่งอย่างนะคะที่มนุษย์เงินเดือนเนี่ยมีความน่าอิจฉาแล้วก็มีความได้เปรียบเมื่อเทียบกับคนทำงานที่เป็นฟรีแลนซ์หรือว่าเจ้าของกิจการก็คือเขามีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพค่ะ เคยสังเกตไหมคะว่าคนทำงานในองค์กรเดียวกัน แต่พอถึงวันเกษียณนะคะไม่ว่าจะเป็นอายุ 55 หรือ 60 ปีเนี่ยบางคนมีเงินติดกระเป๋าไปหลัก 10 ล้านเลยนะคะ แต่บางคนอาจจะมีเงินติดกระเป๋าแค่หลักล้านเท่านั้นจริงๆแล้วเนี่ยอะไรเป็นตัวตัดที่ทำให้คน2กลุ่มนี้กลับไม่สามารถจะมีเงินก้อนปลายทางได้เท่ากัน มาดูกันดีกว่าว่าแล้วเจ้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือว่า Provident Fund เนี่ยนะคะจะช่วยปั้นเงินของเราให้กลายเป็น 10 ล้านหรือ 20 ล้านได้อย่างไร จับมือทำให้ลงทุนเป็น New Gen Investor
บางคนต้องรอถึง1 ปี กว่าจะได้มาที่นี่
คุณแม่ของน้องมานะใจดีนะคะ
ค่ะ
จะขอแจ้งเลื่อนนัดผ่าตัดของน้องออกไปก่อนค่ะ
ถ้ามีห้องผ่าตัดมากพอ ทุกชีวิต
รออีกแป๊บนึงนะ
จะไม่ต้องรอนาน เพราะทุกการบริจาคคือการพาคนที่รักกลับไปหาคนที่รอ
เป็นมนุษย์เงินเดือนหวังจะมีเงินเก็บสัก 10-20 ล้านในวัยเกษียณตอนอายุ 60 ปี คิดว่าเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ New Gen Investor วันนี้นะคะอยากจะชวนมนุษย์เงินเดือนนะคะโดยเฉพาะใครที่ได้ประโยชน์จากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือว่า Provident Fund นะคะหรือถ้าใครไม่ได้ก็ฟังไว้เพราะว่าเรามีหลักการบางอย่างที่เอาไปทำด้วยตัวเองได้นะคะเพื่อที่จะทำให้เรามีเงินก้อน 8 หลักในวัยเกษียณซึ่งแต่ละคนอาจจะต้องการไม่เท่ากันนะคะบางก็อยากได้ 10 ล้านบางก็อยากได้ 20 ล้านหรือบางคนบอกว่า 30 ล้านถึงจะพอใช้นะคะแต่อย่างไรก็ตามถ้าเราตั้งต้นจากเงินเก็บลองคำนวณกันสักหน่อยไหมคะว่าถ้าเราเก็บเงินไปเรื่อยๆตั้งแต่ทำงานเดือนแรกไปจนถึงเกษียณเนี่ยนะคะเราจะมีเงินเก็บเท่าไหร่หรือถ้าเราต้องการ 10 ล้านจริงๆเนี่ยต้องเก็บเงินนานแค่ไหนเดี๋ยวลองคิดตามกันดูนะคะสมมุตินะคะถ้าเราเก็บเงินได้เดือนละ 10,000 บาทตัวเลขอาจจะเยอะนิดนึงนะคะเพราะว่าไม่เช่นนั้นอาจจะไปไม่ถึงเป้านะคะ 10,000 บาทแบบนี้เก็บไปทุกๆเดือนนะคะถ้าเราอยากจะมี 10 ล้านนะคะต้องใช้เวลาทั้งหมด 83 ปีค่ะคำถามก็คือถ้าเราเริ่มต้นทำงานในวัย 22 ปี กว่าจะถึงวันนั้นนะคะบวกไป 83 ก็เท่ากับ 110 ปี ซึ่งหลายคนบอกว่าไม่น่าจะอยู่บนโลกนี้แล้วนะคะ นั่นคือการเก็บเงินอย่างเดียวเลยนะคะ ไม่เอาไปออมไม่เอาไปลงทุนไม่มีดอกผลใด ๆ เลย ดังนั้นกว่าเงินหมื่นจะกลายเป็นเงิน 10 ล้าน ใช้เวลานานมากค่ะ นั่นเป็นเหตุผลนะคะว่าทำไมเราจึงจำเป็นต้องให้เงินทำงานหรือว่าต้องลงทุนไปพร้อม ๆ กันด้วยนะคะคำถามก็คือการลงทุนที่เราคุยกันมาโดยตลอดเนี่ยนะคะ เป็นการลงทุนที่เราต้องบริหารจัดการด้วยตัวเอง แต่ว่าวันนี้อยากชวนคิดค่ะ เพราะว่ามีอยู่หนึ่งอย่างนะคะที่มนุษย์เงินเดือนเนี่ยมีความน่าอิจฉาแล้วก็มีความได้เปรียบเมื่อเทียบกับคนทำงานที่เป็นฟรีแลนซ์หรือว่าเจ้าของกิจการก็คือเขามีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพค่ะ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะหรือว่า Provident Fund นะคะเป็นสิ่งที่มนุษย์เงินเดือนเนี่ยไม่ได้มีทุกคนนะคะ มีเพียงแค่หยิบมือเดียวเท่านั้นค่ะ หรือว่าไม่ถึง 5% เพราะว่าข้อมูลล่าสุดนะคะจาก thaipvd.com เนี่ยพบว่ามีเพียงแค่บริษัท 27,385 บริษัทค่ะ ที่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพในประเทศไทย ซึ่งแปลว่าไม่ถึง 5% ของบริษัททั้งประเทศนั้น มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพให้กับพนักงานนะคะ ดังนั้นถ้าบริษัทเราเนี่ยมีสิ่งนี้ต้องบอกว่าคุณเนี่ยน่าอิจฉามาก แล้วคุณก็ต้องภูมิใจด้วยนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนส่วนน้อยที่ไม่ถึง 5% เท่านั้นเองนะคะ อย่างไรก็ตามหลายคนเนี่ยนะคะอาจจะมองข้ามความสำคัญของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือว่าอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะว่ามันดีกับเราอย่างไร ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเราลองมาทำความเข้าใจกองทุนสำรองเลี้ยงชีพกันสักหน่อย แล้วก็จะไปทำความรู้จักกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ว่าจะสามารถช่วยเรามีเงิน 8 หลักไม่ว่าจะเป็น 10 ล้านหรือว่า 20 ล้าน ผ่านการลงทุนได้อย่างไร ก่อนอื่นนะคะกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยถ้าพูดง่ายๆเนี่ยก็เหมือนกับเป็นกระปุกออมสินยักษ์เลยค่ะ ที่จะมีเงิน 2 ส่วนเข้ามาอยู่ในกระปุกนี้ แล้วทั้งหมดเนี่ยก็จะมีเงินทั้งหมด 4 ส่วนในกระปุกนี้ด้วยกันนะคะ เงิน 2 ส่วนแรกคืออะไร 2 ส่วนแรกก็เป็นเงินที่เติมเข้าไปในกระปุกค่ะ เงินก้อนแรกเราเรียกว่าเงินสะสมนะคะ เป็นเงินที่มนุษย์เงินเดือนนะคะ หรือพนักงานบริษัทเอกชน ในบริษัทที่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพให้เนี่ยหักเงินตัวเองไปแต่ละเดือนเพื่อใส่เข้าไปสะสมเข้าไปอยู่ในกระปุกออมสินยักษ์กระปุกนี้นั่นเองนะคะ นั่นคือก้อนที่ 1 เงินสะสมของมนุษย์เงินเดือนค่ะ ส่วนเงินก้อนที่ 2 เราเรียกว่าเงินสมทบนะคะ เงินก้อนนี้ก็มาจากการที่บริษัทของคุณหรือว่านายจ้างของคุณเนี่ยนะคะเขาใส่เงินเข้ามาเพื่อที่จะสมทบเข้ามาในกระปุกออมสินยักษ์ให้กับพวกเราค่ะ แต่ว่าเงิน 2 ก้อนนี้ไม่ได้อยู่เฉยๆนะคะ เขาไปทำงานด้วย โดยจะมีบริษัทจัดการลงทุนเอาเงินเนี่ยไปลงทุนต่อยอดให้งอกเงยตามนโยบายที่เรากำหนดค่ะ จึงมีอีก 2 ก้อนตามมาด้วย นั่นก็คือผลประโยชน์ของเงินสะสมที่เราใส่เข้าไป และผลประโยชน์ของเงินสมทบที่บริษัทใส่เข้ามานั่นเองนะคะซึ่งก็แน่นอนว่าผลประโยชน์จะมากจะน้อยจะกำไรจะขาดทุนนะคะหรือว่าจะเสมอตัวก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกนำเงินเหล่านี้ไปลงทุนในสินทรัพย์ไหนนั่นเองทีนี้เราไปไล่เรียงดูทีละก้อนกันดีกว่านะคะว่าแล้วจริงๆแต่ละก้อนมีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วก็ใส่เงินไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะเริ่มจากก้อนที่1ค่ะเงินสะสมนะคะโดยปกติแล้วนะคะลูกจ้างอย่างเราเนี่ยสามารถเลือกได้นะคะว่าเราจะสะสมมากน้อยแค่ไหนตั้งแต่2ถึง 15% นะคะในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดนะคะว่าเราต้องใส่เงินสะสมไปในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพตามที่บริษัทกำหนดเท่านั้นแต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่จำเป็นแล้วนะคะเราสามารถใส่ได้มากสุดเต็มเพดาน 15% ของรายได้ของเราได้เลยนะคะซึ่งเงินก้อนนี้นะคะถือว่าได้ประโยชน์2ต่อด้วยกัน 1 ก็คือเป็นการบังคับออมแบบ DCA เลยนะคะ Dollar Cost Averaging เพราะว่าเราได้นำเงินสะสมก้อนนี้เข้ามาลงทุนอยู่ในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพทุกๆเดือนค่ะกับ2ก็คือสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะเพราะว่าเงินสะสมที่เราใส่เข้าไปทั้งหมด 100% นี้นำไปลดหย่อนภาษีได้เลยค่ะส่วนที่2นะคะก็คือเงินสมทบนะคะที่ทางบริษัทเนี่ยจะใส่เข้ามาเพื่อทบให้กับเงินของเราด้วยเงินส่วนนี้เองนะคะแต่ละบริษัทเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขไม่เหมือนกันนะคะบางบริษัทก็บอกว่าเขาจะสมทบให้อาจจะเป็น fixed rate นะคะก็คือเป็นอัตราเดียวกันทั้งบริษัทก็มีนะคะหรือบางบริษัทเนี่ยก็บอกว่าจะเป็นขั้นบันไดนะคะเช่นถ้าทำงานมาไม่กี่ปีก็จะสมทบให้ระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าทำงานนานขึ้นก็จะใส่เงินสมทบให้มากขึ้นนะคะก็ไล่ลำดับไปตั้งแต่ 2% 3% 5% 8% 10% แล้วก็มากสุดคือ 15% นั่นเองนะคะซึ่งเงื่อนไขก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบริษัทนะคะเราไปบังคับบริษัทไม่ได้เพราะเขามีนโยบายที่เขียนกำกับไว้ชัดเจนอยู่แล้วนั่นเองค่ะจริงๆเงินส่วนนี้นะคะต้องบอกว่ามีข้อดีอย่างหนึ่งนะคะที่หลายคนมองข้ามไปเพราะว่าเงินก้อนนี้คล้ายๆกับเป็นการให้เงินเดือนเราเพิ่มขึ้นมาทันทีเลยนะคะเพราะอย่าลืมนะคะว่าสมมติเราเงินเดือน 20,000 บาทใช่ไหมคะเราอาจจะมีการสะสมในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ 5% หรือประมาณสัก 1,000 บาทนั่นคือเงินที่เราหักไปจากเงินเดือนของเราแต่ว่าบริษัทเองเขาก็อาจจะมีเงินที่ใส่เข้ามาเป็นเงินสมทบอีก 5% 1,000 บาทด้วยแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะได้รายได้จากบริษัท 21,000 บาทด้วยซ้ำนะคะแต่ 1,000 บาทนั้นเขาไม่ได้ให้เราค่ะแต่เขาเอาไปลงทุนให้กับเรานั่นเองแต่อย่างไรก็ตามนะคะเงินก้อนนี้ก็อาจจะยังไม่ใช่ของเราเลยทันทีค่ะแต่ละบริษัทก็จะมีเงื่อนไขนะคะว่าเงินก้อนที่สมทบเข้ามาให้กับพนักงานหรือว่าลูกจ้างหรือมนุษย์เงินเดือนเหล่านี้เนี่ยนะคะเขาจะคืนกลับให้เมื่อไหร่ซึ่งแต่ละบริษัทนะคะก็จะมีเงื่อนไขนะคะของเงินที่เราจะได้รับสำหรับตัวเงินสมทบเนี่ยแตกต่างกันเวลาเราไม่ได้ทำงานนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นการลาออกหรือว่าการเกษียณอายุก็ตามค่ะอย่างเช่นบางบริษัทอาจจะบอกว่าถ้าทำงานไม่ถึง5ปีก็จะยังไม่ให้ส่วนของเงินสมทบนี้นะคะแต่ถ้าใครทำงาน5ปีถึง10ปีก็อาจจะได้เป็น 50% ของเงินสมทบก้อนนี้แต่ถ้าทำงาน10ปีขึ้นไปอาจจะได้
0 16100% เป็นต้นนะคะแต่ละบริษัทก็จะมีเงื่อนไขแตกต่างกันเช่นเดียวกับเงินอีก2ก้อนสุดท้ายด้วยนะคะก็คือก้อนที่3ผลประโยชน์ของเงินสะสมแล้วก็ก้อนที่4ค่ะผลประโยชน์ของเงินสมทบนะคะแต่ละบริษัทก็จะมีเงื่อนไขในการมอบให้กับผู้ที่เป็นคนลงทุนในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพแตกต่างกันไปต้องไปดูเงื่อนไขให้ดีค่ะหลังจากเรารู้จักกองทุนสำรองเลี้ยงชีพดีพอแล้วนะคะทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าแล้วเจ้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือว่า Provident Fund เนี่ยนะคะจะช่วยปั้นเงินของเราให้กลายเป็น10ล้านหรือ20ล้านได้อย่างไรเคยสังเกตไหมคะว่าคนทำงานในองค์กรเดียวกันแต่พอถึงวันเกษียณนะคะไม่ว่าจะเป็นอายุ55หรือ60ปีเนี่ยบางคนมีเงินติดกระเป๋าไปหลัก10ล้านเลยนะคะแต่บางคนอาจจะมีเงินติดกระเป๋าแค่หลักล้านเท่านั้นจริงๆแล้วเนี่ยอะไรเป็นตัวตัดที่ทำให้คน2กลุ่มนี้ที่มีอายุงานเหมือนกันที่รายได้ใกล้ๆกันนะคะกลับไม่สามารถจะมีเงินก้อนปลายทางได้เท่ากันจริงๆแล้วเป็นทั้งหมด6อย่างด้วยกันที่เราควรรู้สำหรับใครที่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพแล้วอยากจะทำให้เงินของเราโตไปเป็น8หลักค่ะข้อที่1ค่ะก็คือเริ่มก่อนรวยกว่านะคะอย่าลืมนะคะว่าพลังของดอกเบี้ยทบต้นนั้นมหัศจรรย์มากนะคะเราสามารถค่อยๆสะสมเงินต้นของเราที่อาจจะมีอยู่น้อยๆในช่วงแรกนะคะแต่ว่าด้วยดอกผลแล้วก็ระยะเวลาที่ให้เขาทำงานนะคะก็จะสามารถกลายเป็นเงินก้อนโตได้ในอนาคตค่ะอย่างเช่นถ้าเราเริ่มสะสมเงินตอนอายุ 22 ปีนะคะกลับไปเริ่มตอนปลายทางตอนอายุ 30 ปีเชื่อหรือเปล่าว่าถ้าด้วยผลตอบแทนเท่ากันนะคะแล้วก็ถ้าเราไปดูตอนปลายทางในอายุเท่ากันเนี่ยกลับพบว่าคนที่เริ่มช้ากว่าเงินอาจจะหายไปเมื่อเทียบกับคนที่เริ่มเร็วกว่าเป็นหลักล้านเลยนะคะและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมยิ่งเริ่มเร็วยิ่งดีค่ะส่วนที่2ก็คือสัดส่วนการออมนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็พอทราบกันดีนะคะว่าหลักการเงิน101ก็จะให้เราออมประมาณสัก 10% ของรายได้นะคะแต่พอเป็นเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหลายคนบอกว่าโอ้โหมันเป็นการหักรายได้ของเราไปอ่ะเงินยังไม่ทันเข้าบัญชีเลยแต่ว่ามันก็ไม่เห็นแล้วนะคะทำให้เราไม่ได้ใช้จ่ายงั้นหักนิดๆหน่อยๆก็พอ 2-3% ก็พอที่เหลืออยากจะเอาไปช้อปปิ้งไปท่องเที่ยวไปกินไปทำอะไรที่ทำให้เรามีความสุขในชีวิตในช่วงวัยรุ่นนะคะคิดแบบนั้นก็ไม่ผิดค่ะแต่ว่าอาจจะทำให้เราถึงปลายทางช้าสักหน่อยนะคะหรือว่าพอถึงปลายทางแล้วเงินก้อนที่เราตั้งเป้าไว้ก็ไม่เป็นไปตามนั้นนั่นเองนะคะถ้าเป็นไปได้นะคะอยากจะชวนแล้วกันนะคะให้น้องๆ New Gen ทุกคนเนี่ยเริ่มสะสมเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพด้วยการตัดไปเลย 10% หรือมากที่สุดก็คือ 15% ของรายได้ซึ่งถ้าเป็นไปได้นะคะเราทำแบบนี้ก็แปลว่าเราเนี่ยออมก่อนใช้ทันที 15% ของรายได้ทุกๆเดือนไปโดยปริยายค่ะและยิ่งถ้าฐานเงินต้นเราใหญ่นะคะเวลาเราได้ดอกผลจากการลงทุนก็จะกลายเป็นเราได้
ดอกผลที่เพิ่มเข้ามาเป็นดอกเบี้ยทบต้นไปเรื่อยๆมากขึ้นเท่านั้นค่ะส่วนข้อที่3นะคะก็คือเงินสมทบของนายจ้างจริงๆแต่ละบริษัทไม่เหมือนกันนะคะอย่างที่บอกว่าบางบริษัทก็บอกว่ามีการให้กับลูกจ้างไม่ว่าจะทำงานมากี่ปีเนี่ยในอัตราคงที่แต่ว่าหลายบริษัทก็บอกว่าไม่ค่ะถ้าคุณยิ่งทำงานนานเรายิ่งให้ตัวเงินสมทบมากขึ้นเท่านั้นนะคะดังนั้นกุศโลบายสำคัญก็คือเขาอยากให้เราอยู่ในองค์กรนานๆนะคะจะได้ช่วยให้บริษัทเนี่ยเติบโตไปได้ดังนั้นใครจะเปลี่ยนงานบ่อยๆอาจจะต้องคำนวณให้ดีนิดหนึ่งนะคะแล้วก็การเปลี่ยนงานแต่ละครั้งก็ลองพิจารณาด้วยนะคะว่าบริษัทที่เรากำลังจะย้ายไปเขามีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพให้เราหรือเปล่า4ค่ะก็คือสินทรัพย์ที่เราเลือกลงทุนนะคะเพราะว่าถ้าเราตั้งใจและว่าเราอยากจะตัดเงินไปออมอัตโนมัตินะคะกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ 15% เต็มแม็กซ์เลยเนี่ยนะคะแล้วก็นายจ้างก็สมทบให้กับเราด้วยแต่รู้หรือเปล่าว่าถ้าผลตอบแทนในระยะยาวเนี่ยต่างกันแค่ 1% ต่อปีนะคะเวลาผ่านไป 30 ปีปลายทางต่างกันมหาศาลเลยนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าเราหาผลตอบแทนจากการลงทุนได้ประมาณ 2-3% ต่อปีนะคะแต่ว่าเงินต้นของเราที่มาจากทั้งเงินสะสมแล้วก็เงินสมทบรวมๆกันแล้วเนี่ยนะคะถ้าไปเทียบผ่านไป 30 ปีปลายทางเนี่ยเราอาจจะได้ผลตอบแทนจากเงินก้อนนี้ประมาณสัก 7 หลักด้วยกันซึ่งก็ถือว่าเยอะแล้วใช่ไหมคะแต่ถ้าเราขยับผลตอบแทนเป็นลงทุนในสินทรัพย์ที่เสี่ยงเพิ่มขึ้นในระยะยาวให้ผลตอบแทนเฉลี่ย 7-8% ต่อปีนะคะเชื่อหรือไม่ว่ามันจะทำให้ผลตอบแทนที่เกิดขึ้นจากเงินลงทุนก้อนเดียวกันเนี่ยโตไปเป็น8 หลักทีเดียวค่ะและนั่นก็คือความแตกต่างของผลตอบแทนในระยะยาวจากดอกเบี้ยทบต้นนั่นเองดังนั้นต้องพิถีพิถันในการเลือกสินทรัพย์ลงทุนด้วยนะคะ5ค่ะก็คือเรื่องความเก่งของตัวเราเองนะคะหรือว่าความสามารถในการทำงานค่ะเพราะอย่าลืมนะคะว่าจริงๆแล้วกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยเขามีฐานตั้งต้นมาจากตัวรายได้นะคะยิ่งถ้าเรารายได้สูงขึ้นเท่าไหร่เงินที่จะหักไปในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพแล้วนายจ้างก็จะสมทบเข้ามาแล้วไปทำผลตอบแทนจากการลงทุนในระยะยาวก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้นค่ะแล้วถามว่ารายได้ของเราจะเพิ่มจากอะไรก็มาจากความสามารถของเราความเชี่ยวชาญของเราประสบการณ์ของเราหรือว่าเรียกรวมๆกันว่าความเก่งของเรานั่นเองค่ะเราจึงจำเป็นต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะเพื่อให้เราเก่งขึ้นมีศักยภาพมากขึ้นเพื่อสร้างรายได้หรือว่าเงินต้นให้เพิ่มมากขึ้นนะคะเรียกง่ายคือเราต้องโฟกัสส่วนของการใช้แรงทำเงินด้วยค่ะเพราะนั่นจะเป็นตัวต้นสำคัญที่ต่อยอดสู่การให้เงินทำงานได้มากขึ้นนั่นเองสุดท้ายข้อ 6 นะคะคือเรื่องของความต่อเนื่องนะคะปกติแล้วนะคะเวลาเราลงทุนในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะถ้าผ่านไปสัก 5 ปี 10 ปีก็จะเริ่มเห็นเงินก้อนใหญ่ๆนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยมีการเปลี่ยนงานนะคะหรือไม่ก็ลาออกจากงานหรือไม่บางคนก็อยากที่จะนำเงินก้อนนี้ไปใช้จ่ายเพื่อความสุขส่วนตัวนะคะต้องบอกว่าระวังให้ดีอย่าทำแบบนั้นเด็ดขาดนะคะเพราะว่าวันที่เราเนี่ยตัดสินใจออกจากงานหรือว่าเราออกจากตัวกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะเงินก้อนนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเงินที่มีความหมายกับเรามากเราควรให้เงินก้อนนี้ทำงานต่อเนื่องนะคะซึ่งก็มีหลายทางที่ทำได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นการคงเงินไว้ ที่กองทุนสำรองเลี้ยงชีพกองทุนเดิมกับบลจ.เดิมที่บริษัทนั้นมีการดีลเอาไว้อยู่แล้วนะคะอาจจะมีการเสียค่าคงเงินนะคะประมาณสัก500 บาทต่อปีแต่เงินมันยังได้ทำงานนะคะเราก็ควรจะเป็นแบบนั้นต่อเนื่องไปแต่ถ้าใครบอกว่าย้ายไปบริษัทใหม่แล้วเขามีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพด้วยก็ควรที่จะย้ายจากบริษัท A ที่เป็นกองทุนเดิมนี่นะคะไปบริษัท B ที่เป็นกองทุนใหม่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเงินก้อนเดิมของเราจะได้โตต่อเนื่องไปในบริษัทใหม่กับนโยบายใหม่ๆด้วยเช่นเดียวกันหรือสุดท้ายถ้าปลายทางจริงๆนะคะเราเกษียณแล้วเรารู้สึกว่าเงินก้อนนี้นะคะมันเป็นก้อนใหญ่มากๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะบริหารจัดการอย่างไรก็ย้ายไป RMF ได้เช่นเดียวกันนะคะมีหลายทางทีเดียวนะคะขึ้นอยู่กับว่าเราจะบริหารจัดการแบบไหนนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะเรามี1ตารางนะคะมาให้ New Gen ดูกันแล้วก็ลองคิดตามในแบบของตัวเองดูแล้วกันนะคะว่าเราเหมือนกับส่วนไหนของตารางนี้จะได้พอเห็นภาพตัวเองปลายทางนะคะว่าเอ๊ะเราน่าจะมีเงินในกระเป๋าตอนเราเกษียณเท่าไหร่จากการสะสมเงินในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพค่ะตารางนี้นะคะเรามีเงื่อนไข3ข้อนะคะที่ set standard เอาไว้นะคะอย่างแรกคือผลตอบแทนจากการลงทุนในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนี้จะอยู่ที่ 6% ต่อปีค่ะอย่างที่2คือเงินเดือนนะคะคาดการณ์ว่าขึ้นเฉลี่ย 5% ต่อปีและอย่างที่3ก็คือนายจ้างจ่ายสมทบให้ 5% ต่อปีนั่นเองนะคะซึ่งในตารางนี้นะคะจะมี2อย่างที่แตกต่างกันนะคะ1ก็คืออายุเริ่มต้นของการใส่เงินเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพกับ2ก็คือเงินที่เราหักสะสมนั่นเองนะคะอายุเริ่มต้นเร็ว22ปีนะคะสมมติว่าเงินเดือน 18,000 บาทเนี่ยถ้าหักสะสมน้อยหน่อยเช่นประมาณ 5% นะคะปลายทางเราก็จะมีเงินสำรองเลี้ยงชีพนะคะอยู่ที่ประมาณ 6,900,000 บาทหากสะสม 10% นะคะปลายทางจะได้10ล้านบาทค่ะแต่ว่าถ้าสะสมมากขึ้นเป็น 15% ปลายทางจะได้กว่า13ล้าน7แสนบาททีเดียวเห็นไหมคะว่ายิ่งเราหักสะสมมากเท่าไหร่ต้นมากเท่าไหร่ก็จะทำให้ปลายทางนั้นเรามีมากขึ้นเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ถ้าเราอายุ 30 ปีแล้วกันนะคะก็จะเห็นว่าเราเองเนี่ยอาจจะเงินเดือนเพิ่มขึ้นเป็น 35,000 บาทแต่ว่าเราเริ่มช้าไปสักหน่อยค่ะแม้ว่าจะหักสะสมมากก็คือ 15% เนี่ยนะคะแต่ปลายทางก็อยู่ที่12ล้าน6แสนบาทดูเหมือนว่าจะน้อยกว่าคนที่เริ่มเร็วแม้ว่าฐานตั้งต้นของคนเริ่มเร็วจะน้อยกว่าเราก็ตามเห็นไหมคะว่าเงินต้นเวลาผลตอบแทนมีผลทั้งหมดเลยต่อการสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเราเองนั่นคือประมาณสักหลัก10ล้านนะคะหรือว่าสักประมาณ8หลักต้นๆแต่ถ้าใครบอกว่าอยากจะมีมากกว่านี้คำถามคือมันมีตัวแปรไหนนะที่ควรเปลี่ยนไปบ้างนะคะมีประมาณสัก2ตัวแปรค่ะที่อาจจะต้องเปลี่ยนไปนิดหนึ่งนะคะอย่างแรกก็คือการลงทุนค่ะซึ่งเราอาจจะต้องลงทุนให้ได้ผลตอบแทนเพิ่มขึ้นจากสมมติฐานแรก 6% ต่อปีเพิ่มขึ้นไม่ต้องเยอะค่ะแค่ 1% เองนะคะเป็น 7% ต่อปีนะคะนั่นก็จะทำให้ตัวเลขปลายทางเปลี่ยนไปแล้วกับอีกหนึ่งตัวแปรก็คือเรื่องของเงินสมทบจากบริษัทค่ะซึ่ง ตัวอย่างเดิมเนี่ยเรา fix ไว้ว่าบริษัทจะสมทบแค่ 5% ถูกไหมคะ แต่ว่าถ้าตัวอย่างนี้อยากจะทำให้เงินโตไปเป็น 20 ล้านบาทนะคะ เงินสมทบของบริษัทอาจจะต้องขยับจาก 3% เป็น 5% แล้วปลายทางเป็น 10% นะคะ เห็นไหมคะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าต้นเป็นเท่าไหร่ ผลตอบแทนเป็นอย่างไรนะคะ และเวลาถ้ายิ่งนานก็ยิ่งดี สุดท้ายนะคะ ถ้าเราแค่แปลงภาพตรงนี้นะคะ จากภาพเดิมที่บอกว่าอ่ะเงินเดือนเริ่มต้น 18,000 บาทนะ ค่าเฉลี่ยเงินเดือนเพิ่มปีละ 5% เราจัดเต็มเลยนะคะ สะสม 15% ของรายได้ไปตลอด ตั้งแต่อายุ 22 ปียาวต่อเนื่องไป ผลตอบแทนจากการลงทุน 7%ต่อปี แล้วก็ทางด้านของบริษัทสมทบให้ 3% 5% 10% เป็นแบบขั้นบันไดแบบนี้ ปลายทางคุณจะมีเงินประมาณ 19 ล้าน9แสนบาทนะคะ อีกนิดเดียวก็จะ 20 ล้านบาทแล้ว เพื่อใช้ในวัยเกษียณนั่นเองค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ หลายคนก็น่าจะมีแรงบันดาลใจนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีเหลือเกิน ที่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพแล้วนะคะ ทีนี้วิธีการค่ะต้นปีแบบนี้กลับไปดูหน่อยละกันนะคะว่าหลักการลงทุนที่เราตั้งใจเอาไว้ เมื่อไปเทียบกับการปฏิบัติจริงในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของเรานั้น มันตรงกันหรือยังนะคะ วิธีการก็คือไปดูว่านโยบายการลงทุนที่เราเลือกเป็นแบบไหน บางบริษัทอาจจะมีนโยบายไม่เยอะนะคะ บางบริษัทอาจจะมีให้ DIY ด้วยนะคะ สามารถเลือกได้โดยแบบตัวเองเลยว่าเราจะผสมหุ้นเท่าไหร่ตราสารหนี้แค่ไหนอสังหาริมทรัพย์ทองคำมากน้อยอย่างไร แล้วก็ที่สำคัญนะคะ หลายบริษัทก็มี Employees Choice ให้เลือกแล้วนะคะ สิ่งสำคัญคือเราควรไปเลือกให้เหมาะกับตัวเราเอง แล้วก็ระยะเวลาการลงทุนของเราด้วยนะคะ เช่นสมมติถ้าวันนี้ New Gen อายุยังไม่เยอะนะคะ แค่ 20 บวกเนี่ยนะคะ เราก็สามารถที่จะรับความเสี่ยงได้เพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อที่จะรองรับความผันผวนในระยะเวลาที่ค่อนข้างยาว อาจจะเป็น 20 30 หรือว่าเกือบเกือบ 40 ปีของโลกการลงทุนด้วยซ้ำนะคะ เพื่อทำให้เงินก้อนนี้โตไปเป็นเงินที่เราตั้งใจใช้ในวัยเกษียณนั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้าเรารับความเสี่ยงได้สูงนะคะ เราก็อาจจะลงทุนนะคะในหุ้น 70-80% หรือบางคน 100% ได้ ก็ลองพิจารณาดูได้นะคะ เพราะอย่าลืมว่าจริงๆ แล้วเนี่ยการลงทุนในหุ้น ถ้าลงทุนต่อเนื่องไปอย่างน้อย 20 ปีนะคะ โอกาสขาดทุนเป็นศูนย์เลยค่ะ ดังนั้นถ้าวันนี้คุณยังไม่ถึง 40 แล้วคุณก็หวังว่าอ่ะลงทุนยาวๆไปจนถึง 60 ปี ยังไงโอกาสขาดทุนก็ค่อนข้างน้อยนะคะ ถ้าถามว่าจะลงหุ้นอะไร ต้องบอกว่ามีหุ้นหลายกลุ่มอุตสาหกรรมหลายประเทศหลายทวีปให้เลือกนะคะ แต่ว่าถ้าเราเลือกไม่ถูกก็เหมาเข่งไปหุ้นโลกเลยก็ได้ ปัจจุบันนี้นะคะหุ้นโลกที่มีการลงทุนกันนะคะ ที่อ้างอิงกับดัชนี All Country World Index เนี่ยนะคะก็ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณสัก 8%ต่อปีก็ถือว่าไม่น้อยทีเดียวค่ะ หรือถ้าใครนะคะบอกว่าเอ้ยมันมีสูตรไหมนะที่เราจะไปปรับใช้กับตัวเองได้ ลองใช้สูตรนี้ค่ะ เอา 100 ลบอายุเท่ากับสัดส่วนหุ้นที่ควรมีในพอร์ตนะคะ เช่นวันนี้อายุ 30 ปีก็เอา 100 ลบ 30 แปลว่าควรมีหุ้น 70% แต่ถ้าอายุน้อยหน่อยนะคะ 22 ปีก็เอา 100 ลบ 22 นะคะ ก็แปลว่าเราควรจะมีหุ้นนะคะสักประมาณ 78% แบบนี้เป็นต้น แต่ถ้าอายุเริ่มเพิ่มขึ้นเราอาจจะค่อยๆ ลดสัดส่วนหุ้นลงก็ได้เช่นเดียวกันค่ะส่วนใครฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ได้แต่อิจฉาคนที่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เพราะว่าบริษัทเราไม่มีไม่ต้องอิจฉาไม่ต้องเสียใจไปนะคะ จริงๆมีหลักการคล้ายๆกันที่เราสามารถทำได้ เพียงแต่ไม่มีเงินสมทบของบริษัทเข้ามานะคะ แต่ 1 เราได้ลงทุนอัตโนมัติ 2 ได้ประหยัดภาษี 3 ได้สร้างวินัยทางการลงทุนและสุดท้ายก็คือได้วางแผนเกษียณอย่างมั่นใจได้ นั่นคือการลงทุนในกองทุน RMF นั่นเองนะคะ เป็นกองทุนประหยัดภาษีที่จะทำให้เรามีวินัยทางการลงทุนได้ต่อเนื่อง แต่ว่าก็ต้องไปศึกษาเงื่อนไขด้วยนะคะว่าเงื่อนไขของ RMF เป็นอย่างไร แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเราลงทุนได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่ารายได้ไม่เท่ากัน ลงทุน RMF ได้ไม่เท่ากันนะคะ แต่ข้อดีคือเขาล็อกไว้เลยว่าเราจะถอนได้ก็ต่อเมื่ออายุ 55 ปีเท่านั้นค่ะและนี่ก็คือโอกาสในการสร้างเงิน 8 หลักของมนุษย์เงินเดือนรุ่นใหม่ที่เป็น New Gen นะคะ ไม่ว่าคุณจะมี Provident Fund หรือไม่แต่หลักการนี้มันดีจริงๆนะคะ ลงทุนต่อเนื่องทุกเดือน ตัดให้มันเป็นอัตโนมัติเพื่อสร้างวินัยให้สม่ำเสมอ ลงทุนในสินทรัพย์ที่มีผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวนะคะ แล้วก็ stay invested ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปแค่ไหนทำได้แบบนี้เกษียณสบายแน่นอนค่ะ จับมือทำให้ลงทุนเป็น New Gen Investor